ในลักษณะอย่างไร ที่จะทำอานาปานสตินี้ก็เพื่อจะให้ เกิดเครื่องมือ ที่ดีที่สุด คือสติ ปัญญาสัมปชัญญะสมาธิ นี่พูดเรียงลำดับเมื่อมันตามที่มันทำหน้าที่ก็พูดอย่างนี้ สติสำหรับที่จะ เกิดก่อนทั้งหมดเลย รู้สึกตัวเมื่อมีสิ่งมากระทบ แล้วก็วิ่งไปเอาปัญญามาคือระลึกถึงปัญญาความจริงความถูกต้องมีอยู่อย่างไรที่ได้ศึกษาอบรมเล่าเรียนไว้ ที่เก็บไว้เอามาใช้กันเดี๋ยวนี้ เอาปัญญามาแล้วก็เอามาโดยตรงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ทั้งหมด เอามาทำสำหรับต่อต้านอารมณ์ที่มันมา เกิดขึ้นเป็นปัญหาในขณะนั้น ก็เปลี่ยนหน้าที่เรียกว่าสัมปชัญญะสัมปชัญญะ รู้ ครบถ้วนทั่วถึงเฉพาะในกรณีนี้เรียกว่าสัมปชัญญะ มันก็คือปัญญานั่นแหละปัญญานั่นแหละ แต่เอามาใช้เฉพาะกรณีนี้แล้วก็เรียกว่าสัมปชัญญะ เปรียบเทียบทีเมื่อเรามียาทั้งตู้ใหญ่ก็เรียกว่ายา ทั้งตู้ แต่พอจะกินมันกินขวดเดียว กินอย่างเดียวตามแต่โรคอะไรมันจะเกิดขึ้นนี่ ปัญญาเราสะสมไว้มากเล่าเรียนมาโดยการฟังโดยการคิดในก็ตามสะสมไว้มาก พอเกิดเรื่องมันจะใช้เฉพาะส่วนเฉพาะอย่างเฉพาะที่ตรงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น สติไปเอามาจากคลัง มามาทำเป็นสัมปชัญญะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มา รบกวน ถ้าแรงมันน้อยเรี่ยวกำลังมันน้อยก็มีด้วยก็เพิ่มมันด้วยสมาธิสมาธิกำลังหนักเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป มันก็สามารถจะกำจัดขจัดปัดเป่าไอ้ สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นออกไปได้ นี่ความลับที่มันมีอยู่ มันต้องการสิ่งเหล่านี้เราจึงมาทำอานาปานสติ ถ้าไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องก็ได้ มัน มัน มันมีผลมากอยู่ที่ตรงนี้เราจะเป็นผู้ที่มีสติ เพียงพอมีปัญญาเพียงพอมีสัมปชัญญะเพียงพอมีสมาธิเพียงพอ สี่อย่างนี้เอาไปใช้ที่อื่นที่ไหนอย่างไรก็ได้ในการศึกษาเล่าเรียนในการทำงานในการอะไรก็ได้ ช่วยจำกันไว้ด้วยว่าไอ้สี่อย่างนี้สำคัญที่สุดเลย สติระลึกได้ทันท่วงทีปัญญาความรู้ ไปเอามาแล้วมาเอาใช้เฉพาะเรื่องนั้นๆเรียกว่าสัมปชัญญะ เมื่อปัญญาอยู่เฉยๆก็เรียกว่าปัญญาพอมาเผชิญหน้ากับข้าศึกก็เรียกว่าสัมปชัญญะ แล้วก็มีสมาธิเป็นกำลัง ให้หนักให้ถึงที่สุดเพิ่มจนก็มันสู้กับกิเลส หรืออารมณ์ของกิเลสได้ นี่รู้ธรรมชาติของจิตทั่วไปจิตประภัสสรจิตไม่ประภัสสรอย่างนี้ดีแล้วการทำจิตตภาวนาอานาปานสตินั้นจะง่าย จะสะดวกจะเข้ารูปโดยง่ายจะเป็นไปได้โดยง่ายเหมือนกับเรารอบรู้สิ่งต่างๆที่เราจะจัดจะทำเราก็ทำได้ดี ไม่รู้อิโนอิเนก็จะมาทำทำก็ทำก็ทำไปอย่างงมงายหรือทำไปตามคำบอกมันก็ไม่สำเร็จ ถึงที่สุดได้ เรา รู้เรื่อง สิ่งที่เป็นต้นเหตุเป็นตัวการแห่งปัญหาให้เพียงพอ เรียกว่ารู้เรื่องจิตให้เพียงพอ รู้ธรรมชาติของจิตให้เพียงพอ มันจะ ไม่ประภัสสรได้ด้วยเหตุใดมันจะรักษาประภัสสรไว้ได้ด้วยเหตุใด ถ้าคำนี้มันแปลกสำหรับท่านทั้งหลายก็ไปทำให้มันคุ้นเคย ฟังดูมันก็เพราะดีประภัสสรประภัสสร คือประภากับสระมาบวกกันเข้าประภาแปลว่ารัศมีหรือแสงสระแปลว่าซ่านออกไป ประภัสสรก็ซ่านรัศมีคือเรืองแสง จิตเรืองแสง เช่นเดียวกับเพชรมันเรืองแสง แต่ถ้ามันมีอะไรมาหุ้มเสียมันเรืองไม่ได้ แต่ยังเป็นก้อนที่ไม่ได้เจียระไนมันมีอะไรผิวนอกปิดไว้มันเรืองแสงไม่ได้ ต้องเจียระไนเจียระไนออกไปหมดแล้วก็เพชรมันก็เรืองแสงได้ แต่แล้วถ้ามีอะไรเข้ามาปะอีกขี้โคลนมาปะสกปรกอะไรมาปะมันก็ไม่เรืองแสงอีกเหมือนกันเพชรนะ มันไม่ต้องมีอะไรมาปิดบังมัน มันก็เรืองแสง จิตนี่ก็เหมือนกันนะถ้าว่ากิเลสไม่เข้ามาครอบงำปิดบังมันก็เรืองแสงเรืองแสง นี่มันก็สูญเสีย ไอ้เรืองแสงเพราะมีของมาครอบงำ ที่มาฝึกฝึกฝึกกันจนให้ครอบงำไม่ได้ทำยังไงก็ครอบงำไม่ได้ ไม่ให้ไม่ให้มีอะไรมาครอบงำจิตได้ความเรืองแสงก็ถาวรนี่ ฉันทำเป็นสมาธิ เป็นปฐมฌานทุติยฌานขึ้นมาไอ้ความเรืองแสงก็เข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้น ต่อต้านสิ่งที่เข้ามาครอบงำได้มากขึ้นมากขึ้นสูงขึ้นไปตามลำดับ ทำอานาปานสติมันมีความหมายอย่างนี้ ในชั้นแรกก็เป็นสมาธิพอสมควรแล้วก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็รักษาความเรืองแสงไว้ได้ที่พอไปถึงขั้นปลายเป็นวิปัสสนาเป็นปัญญาก็รู้ต้นเหตุที่มาทำให้ เศร้าหมองก็ตัดต้นเหตุนั้นเสียด้วยปัญญาทีนี้ ปัญหาเมื่อที่จะต้องมาควบคุมให้เรืองแสงก็หมดไป เพราะมันตัดต้นเหตุที่จะทำให้ไม่เรืองแสง จะได้แล้วนี่ นี่เรียกว่าเรื่องของจิตความลับของจิต เรามีจิต ชนิดนี้มา เป็นของคู่กันมากับชีวิต เรียกว่าเป็นเดิมพันก็ได้ เป็นสมบัติเดิมติดตัวมาก็ได้ รักษาไว้ไม่ดีมันก็ ไม่มีประโยชน์ รักษาไว้ถูกต้องก็มีประโยชน์ที่สุดเหลือที่จะกล่าว การที่จะมีนิพพานเยือกเย็นความเยือกเย็นแห่งจิต มันก็มีอยู่ที่จิตเป็นประภัสสรเมื่อใดจิตประภัสสรเมื่อนั้นก็เยือกเย็น พอกิเลสครอบงำก็ร้อนก็ร้อน ศึกษาที่มันเป็นมาแล้วจริงๆอย่างนั้นให้มากให้เข้าใจเถอะ แล้วจะเข้าใจเรื่องที่จะทำต่อไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นได้ง่ายขึ้น นึกถึงความจริงที่ได้เคยผ่านมาแล้วว่าจิตมันเศร้าหมองเพราะเหตุอะไร มันเคยเศร้าหมองมาแล้วเพราะเหตุอะไร โง่เมื่อไรที่ไหนเวลาไรมันก็เป็นเรื่องเศร้าหมอง ไม่เผลอไม่เผลอสติมันก็ไม่โง่มันก็ไม่เศร้าหมอง เราก็มาทำในส่วนนี้ให้ไม่ให้ให้ไม่โง่ให้ไม่เผลอเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสำคัญ ให้ได้ความรู้ที่คมคมเฉียบสำหรับจะต่อต้านกับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้เศร้าหมอง สิ่งใดเข้ามาทำให้เศร้าหมองก็ต่อสู้รับหน้ามันด้วยสติปัญญาที่สูงสุดที่คมเฉียบนั่นแหละ มันก็สู้ได้แหละ มันไม่มาทำให้เศร้าหมองได้ เพื่อนก็จึงเปรียบว่าปัญญานี้มันก็อาวุธสูงสุดไม่มีอาวุธใดเสมอ อาวุธคือปัญญา เหมือนกับเพชร มีความคม ตัดในสิ่งที่มันเข้ามารบกวนได้ เนี่ยปัญญาคืออาวุธอาวุธคือปัญญา จะมาทำอานาปานสตินี่ก็เพื่อสร้างอาวุธนี่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ใช้ป้องกันก็ได้ใช้แก้ไขก็ได้ แล้วแต่จะใช้